กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
เอามาไหนๆก็มาแล้วเนี่ยไอตอนปิดเสียงที่ไอโบมาคุยนะผมบอกเลยนะ มันก็เรื่องนิดๆหน่อยๆแหละผมว่าแบบมันพูดได้เว้ยจริงๆอ่ะ ผมแค่ <coughs> จะบอกว่า ด้วยความที่คนทำเมืองเนี่ย ด้วยความที่เคยอยู่ KS ไงแล้วก็สนิทกับเราไงก็เขา ใช่ไหม เวลาเราเล่นกับแก๊งไหนหรือเวลาแก๊งไหนมองเราเนี่ย เขาเลยบัฟเราหัวเมืองนู่นนี่นั่นอะไรทั้งที่ผมก็เลยงงว่าแบบ กูเป็นหัวเมืองยังไงกูเล่น story ก็แพ้ เออ แต่จริงอ่ะผมว่าที่เขาด่าหัวเมืองหัวเมืองเนี่ยเขาน่าคิดว่าแบบว่า KS เจ้าของเมืองเว้ยอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยจะบอกว่าแล้วก็เขาก็จะแบบ ในแง่ต่างๆทั้งเรื่องของเรื่องอะไรในแง่ต่างๆอะไรเงี้ยเขาจะสงสัยในตัวเราใช่ไหม เออซึ่งเอาตรงๆอ่ะพวกการส่งของภายในแก๊งอะไรเงี้ยมีหลักฐานทุกอย่างนะผมบอกให้ของแก๊งเราอ่ะ แล้วก็ <coughs> ผมจะบอกให้นะว่า KS เนี่ย ไอ้เจ้าของเมืองเนี่ย มันเคยอยู่ KS ก็จริงแต่กูบอกให้นะ แม่งกวนตีนแต่กับ KS อ่ะกูบอกให้นะ ช่วงแรกผมบอกให้ช่วงแรกเราเข้ามามี AirDrop A B C D เรารันกันจน AirDrop D แม่งไม่มีคนเล่น เรารันกันจน AirDrop D ไม่มีคนเล่น เออถ้าเกิดเข้ามาดูนะก็ฟังไว้เลยนะว่ากูรันกันจน AirDrop D ไม่มีคนเล่นตอนนั้น สิ่งที่แอดมินทำคืออะไร แม่งเอา AirDrop D กูออก มันเอา AirDrop D กูออกมันให้เหตุผลว่า มัน พวกกูเก็บฟรีเกินไป มันเอา AirDrop D กูออก เหี้ย แล้วก็อันนี้สดสดล่าสุด ล่าสุดรู้ไหม ไม่รู้มีมังกรแดงมีดิสแทนมีอะไรหรือเปล่า ล่าสุด ทำไมพวกกูถึง งด airdrop ทำไมพวกกูถึงงด airdrop ทำไมถึงไม่เข้าไปสู้ทำไมถึงไม่เข้าไปสู้ นะครับทำไมถึงไม่เข้าไปสู้ทำไมถึงไม่งัดร้านกับมังกรแดงนะครับ ที่มังกรแดงถาม ทำไม KS ไม่มางัดร้านครับ ไม่คุ้มหรอ ไม่คุ้มหรือเปล่าครับ เพราะอะไร คือถ้าเกิดของพวกกูเหลือๆได้เห็นกูทุกวันอยู่แล้ว แต่ที่พวกกูหายกันไปเป็นอาทิตย์ไม่เล่นอะไรสักอย่างเดียว เพราะอะไร ของกูหมดครับ <coughs> ที่พวกกูใช้คำว่า อ๋อ งัดร้านมันไม่คุ้มครับ งัดร้านมันไม่คุ้มครับ อะไรอย่างนี้ครับ อ๋อที่ airdrop อ๋อ airdrop คนมันเยอะครับ พวกผมก็เลยไม่เล่นครับ มันก็ นั่นนะครับ กูไม่มีของครับ พวกกูก็เลยพักกันเป็นอาทิตย์ครับ เพื่อโถมของครับ แค่นั้นเลย แล้วก็ล่าสุดครับ อันนี้ล่าสุดนะครับ เรื่องตีมีดนะครับ แก๊งไหนก็ตามนะครับ ที่บอกว่า อันนี้ปรับ rate ให้ KS หรือเปล่านะครับ หรืออะไรอย่างนี้นะครับ กูบอกให้อันนี้หนักเลย อันนี้กูบอกให้หนักเลยนะครับ พอเรามีเรื่องกับดุกดุกปุ๊บ เราตัดสินใจกันว่าเรา ของที่เรามีในตู้ เราจะถม เราจะจัดเต็มกับอาวุธกันนะครับ เราก็ตีกันก่อนรีนะครับ ตีกันประมาณ5 ทุ่มกว่านะครับ รีเที่ยงคืนนะครับ เราตีกันตอน5 ทุ่มกว่า นะครับ ตีกันแบบเยอะมากครับ ตีกันก่อนเซิร์ฟจะรีแป๊บหนึ่งอะนะครับ พอหลังรีมาครับ พอหลังรีมาครับ พอหลังรีมา แม่งบอกว่า แม่งประกาศ ปรับ rate ขึ้นนะครับ rate การตีนะครับ หลังรีมันปรับ rate นะครับทุกคน แต่กูไม่อยากไปร้องอะไรเยอะไง นะครับ เพอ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 บ้างเพอเพอแก๊งหลายแก๊งครับรู้เยอะกว่าพวกผมอีกครับ <coughs> เวลามีเรื่องอะไรเพอเพอรู้ก่อนพวกผมอีกครับเพราะไอ้เคียโบมันชอบบินไปคุยเล่นด้วยครับผมแต่กับพวกผมเนี่ยหลังๆมาแม่งไม่ค่อยคุยเคียอะไรด้วยแล้วครับ มีแต่มาแบบมึงโดนกระทืบแน่มึงโดนกระทืบแน่ โอ้มึงสู้เขาไม่ได้เลยโอ้ โอ้เมื่อไหร่มึงจะชนะแก๊งใหญ่บ้างวะนี่เฮียมันอยู่แค่นี้แหละครับผมนะไอ้เฮีย โอ้มึงสู้เขาไม่ได้เลยโอ้ ถ้าเกิดสมัยกูอยู่นะถ้าเกิดสมัยกูอยู่นะไม่มีนะภาพอย่างเงี้ยนี่ นะครับมันมีแต่อย่างเงี้ยนะครับผม นะครับก็เข้าใจแอดมินมันหน่อยนะครับทุกคน <coughs> เพราะว่าถึงแม้มันจะ เหมือนสนิทกับพวกผมนะครับแต่ตอนนี้มันก็พยายามสนิทกับหลายแก๊งอยู่นะผมเห็นมันบินไปคุยกับทุกแก๊งเลยใช่ ผมไปไหนผมก็เจอแม่งอยู่คุยกับแก๊งอื่นแก๊งอื่นแก๊งอื่นอ่ะไอ้เหี้ย สัตว์บินมาหากูทีนึงถมถุยอย่างเดียวไอ้เหี้ย นะครับไม่ผมก็จะมาคุยในส่วนของผมก็จะ อยากจะออกมาไอ้นี่ด้วยไงว่าเขาเรียก take action บ้างไงเรื่องเนี้ยว่าแบบ แต่คนที่มันจะคิดมันก็คิดได้แหละครับมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่ไม่ได้แคร์อะไรหรอก นะครับ แต่ก็อยากให้เข้าใจมันบ้างครับว่ามันทำว่ามันก็เต็มที่แหละครับมันก็พยายามแบบบินไปคุยแก๊งนู้นแก๊งนี้แก๊งนั้นกูเห็นแม่งกูไปไหนกูเห็นแม่งยืนคุยแก๊งนู้นแก๊งนี้แก๊งนั้นเต็มไปหมดอะนะครับ นั่นแหละมันก็พยายามคุยกับทุกแก๊งอะ ใช่ เนี่ยผมก็ระบายไปงั้นแหละจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก พวกกูมีของกูก็เล่นพวกกูไม่มีของพวกกูก็ลีแค่นั้นเอง ครับ เลิกเรียกพวกกูหัวเมืองได้ละรอพวกกูแข่งก่อนเดี๋ยวเจอกันเฮีย อ๋อแต่ถ้าจะเรียกก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณ เดี๋ยวรับไว้ให้ครับผม นั่นแหละครับ
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ